สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านจีนนะครับพวกเขาจัดการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการจำลองการปิดล้อมท่าเรือหลัก ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้นะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เป็นการ ทำให้ไต้หวันนั้นต้องตระหนักถึงการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะคำแถลงเชิงแบ่งแยกดินแดนซึ่งเป็นการท้าทายอำนาจอธิปไตยของจีน ในขณะเดียวกันนั้นรวมถึงการซื้อขายอาวุธกับสหรัฐนะครับ ในขณะที่ทางด้านรัสเซียนั้นก็ประกาศจุดยืนนะครับหนุนจีนโดยเฉพาะในประเด็นไต้หวัน ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นจีนได้ดำเนินการซ้อมรบทางทหารขนาดใหญ่รอบเกาะไต้หวันในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาโดยแสดงให้เห็นถึงความสามารถของจีนในการจำลองการปิดล้อมท่าเรือหลักของเกาะที่ปกครองตนเองอย่างเต็มรูปแบบการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่สหรัฐประกาศขายอาวุธจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับไต้หวัน ตามที่กระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเครื่องบินทหารจีน แปดสิบเก้า ลำปรากฏบนเรดาร์ใกล้เกาะไต้หวันเจ้าหน้าที่กล่าวว่ายังมีเรือรบของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนอีก สิบสี่ ลำและเรือยามฝั่งจีนอีก สิบสี่ ลำแล่นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน กิจกรรมของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเกิดขึ้น ในและรอบช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่พลุกพล่านที่สุดในโลกจนถึงขณะนี้การซ้อมรบนั้นยังไม่รบกวนการจราจรทางทะเล การซ้อมรบครั้งนี้มีชื่อว่า Justice Mission สองพันยี่สิบห้า เป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ครั้งที่หกรอบไต้หวันนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยจีนระบุว่าเป็นการเตือนอย่างหนักต่อการแบ่งแยก ดินแดนในไต้หวันและการแทรกแซงจากภายนอกซึ่งหลายแหล่งข่าวเชื่อมโยงกันโดยตรงกับการขายอาวุธของสหรัฐ ไต้หวันนั้นตรวจพบเครื่องบินทหารจีน แปดสิบเก้า ลำสูงสุดในรอบกว่าปีและเรือรบยามฝั่งรวมอีก ยี่สิบแปด ลำโดยยังไม่มีการละเมิดน่านฟ้าและน่านน้ำไต้หวันการซ้อมรบดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับโดยเน้นการปิดล้อมท่าเรือหลักเช่นเกาสงและจีหลง พลเอกอาวุโส ชืออี้โฆษกของกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนระบุว่าการซ้อมรบ Justice Mission สองพันยี่สิบห้า เป็นคำเตือนอย่างหนักแน่นต่อกองกำลังแบ่งแยกดินแดนไต้หวันอิสระและการแทรกแซงจากภายนอก การซ้อมรบครั้งนี้เน้นการลาดตระเวนพร้อมรบทางทะเลทางอากาศการยึดความเหนือกว่าอย่างครอบคลุมแล้วก็การปิดล้อมท่าเรือและพื้นที่สำคัญรวมถึงการยับยั้งรอบนอกของแนวเกาะโดยจีนมองว่าเป็นมาตรการที่ชอบธรรมและจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยและความสามัคคีของชาติ คำแถลงนี้สอดคล้องกับทางด้านรายงานข่าวของสำนักข่าวชั้นนำไม่ว่าจะเป็นบลูมเบิร์ก อัลจาซีรา ซี เอ็น เอ็น หรือว่ารอยเตอร์ รวมถึงซินหัว ซึ่งยืนยันเนื้อหาหลักเดียวกัน โดยเชื่อมโยงกับการซ้อมรบกับการขายอาวุธของสหรัฐให้กับไต้หวันมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สหรัฐประกาศขายอาวุธในจำนวนดังกล่าวให้กับไต้หวันซึ่งเป็นแพ็กเกจอาวุธขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาให้กับเกาะแห่งนี้ แพ็กเกจนี้รวมถึงระบบจรวดไฮมาร์ส ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟเวลิน โดรนโจมตีแบบโล่นะครับ อินเตอริงอัลเตส แล้วก็อาวุธอื่นๆ จีนระบุว่าภูมิภาคใกล้กันเข้าสู่สงครามมากขึ้น เนื่องจากแพ็กเกจอาวุธให้กับไต้หวันที่สหรัฐทำสถิติสูงสุด พวกเขากำลังส่งสัญญาณเตือนอย่างหนักแน่นเกี่ยวกับการแทรกแซงจากภายนอก เจียซุง นักวิจัยจากสถาบันวิจัยกลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวัน ก็กล่าวกับรอยเตอร์ว่าจีนได้ตัดเส้นทางทางอากาศและทางทะเลกับญี่ปุ่นอย่างสิ้นเชิงในสามโซนทางเหนือของเกาะไต้หวัน แม้จะมีการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง แต่ตลาดหุ้นไต้หวันกลับพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สะท้อนถึงธีมตลาด เอ ไอ ที่แข็งแกร่ง ซึ่งยังคงเดิม โดยนักลงทุนไม่สนใจหรือว่ากลัวเรื่องของการบุกรุกจากทางด้านจีน ในขณะที่ทางด้านไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีของไต้หวันกล่าวว่าการซ้อมรบครั้งนี้ย้ำเตือนถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านกลาโหมอย่างต่อเนื่องท่ามกลางแรงกดดันอย่างไม่หยุดยั้งจากจีนต่อสิ่งที่จีนมองว่าเป็นมณฑลที่แยกตัวออกมา ในขณะเดียวกันนั้นหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็แถลงนะครับว่ากองกำลังจากภายนอกและความพยายามใดๆที่หวังหยุดยั้งการรวมไต้หวันเข้ากับจีนแผ่นดินใหญ่นั้นจะต้องล้มเหลวโดยไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศใดๆและยังเตือนด้วยว่าความพยายามที่จะติดอาวุธให้กับไต้หวันยิ่งจะผลักดันช่องแคบไต้หวันเข้าสู่ภาวะสงครามเร็วขึ้น การแถลงของหลินเจี้ยนมีขึ้นหลังจากจีนประกาศปฏิบัติการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงโดยใช้ชื่อรหัสว่าภารกิจยุติธรรม สองพันยี่สิบห้า หรือว่า Justice Mission สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุมทั้งสามเหล่าทัพและเป็นการซ้อมปิดล้อมเมืองท่าเรือสำคัญของไต้หวันครอบคลุมห้าพื้นที่รอบเกาะไต้หวันรวมทั้งจีหลงเมืองท่าสำคัญทางตอนเหนือและเกาชงเมืองท่าสำคัญทางตอนใต้โดยจะมีการส่งเรือพิฆาตเรือฟริเกตเครื่องบินรบเครื่องบินทิ้งระเบิดและโดรนเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ ขณะที่คาเรนกัวโฆษกของประธานาธิบดีไต้หวันออกมาประณามการใช้กำลังทหารข่มขู่ของจีน ขณะที่กระทรวงกลาโหมของไต้หวันก็ตรวจพบเนี่ยครับว่ามีเรือรบจีนแล้วก็เครื่องบินเนี่ยครับ อีกจำนวนมากในการที่จะเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านกระทรวงกลาโหมของไต้หวันก็ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินรบแล้วก็เรือยามฝั่งขนาดใหญ่ออกลาดตระเวนรอบเกาะไต้หวันทันที ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากับสถานการณ์ก็คือผู้เชี่ยวชาญนั้นได้ออกมาพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับโดยปัจจัยสำคัญที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าเกี่ยวกับสหรัฐขายอาวุธให้กับไต้หวันเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่มีมูลค่าสูงนั่นเองนะครับนอกจากนั้นผู้เชี่ยวชาญยังชี้ว่าชุดอาวุธดังกล่าวรวมถึงระบบเครือข่ายยุทธวิธีและระบบรับรู้สถานการณ์จะทำให้กองทัพไต้หวันเชื่อมโยงกับระบบปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอย่างใกล้ชิดจีนมองว่าสิ่งนี้เท่ากับการเปลี่ยนไต้หวันให้เป็นแนวหน้าทางทหารของสหรัฐและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงระหว่างจีนกับสหรัฐ ปัจจัยประการที่สองก็คือการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันที่จีนกล่าวหาว่ามีท่าทีและถ้อยแถลงที่ส่งเสริมแนวคิดแยกเอกราชไต้หวันอย่างต่อเนื่องโดยนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้นำไต้หวันถูกมองว่าใช้ถ้อยคำและนโยบายยั่วยุการปฏิเสธฉันทามติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การผลักดันแนวคิดสองรัฐและการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอย่างมีนัยสำคัญ นักวิเคราะห์จีนระบุว่าการกระทำของไต้หวันมีความเชื่อมโยงกับการสนับสนุนจากสหรัฐและถือเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังภายนอกการซ้อมรบของจีนจึงถูกอธิบายว่าเป็นการเตือนอย่างจริงจังต่อการแยกดินแดนและการแทรกแซงจากต่างชาติพร้อมแสดงให้เห็นความตั้งใจและขีดความสามารถของจีนในการปกป้องอธิปไตยและผลักดันเป้าหมายรวมชาติให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกันนั้น รัฐบาลของรัสเซียก็ยืนยันว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนที่ไม่อาจแบ่งแยกได้และรัสเซียพร้อมยืนหยัด ต่อต้านการประกาศเอกราชของเกาะดังกล่าวในทุกรูปแบบตามถ้อยแถลงของทางด้านเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียครับการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวตาสที่เผยแพร่ออกมานั้นเซอร์เกย์ลาฟรอฟระบุว่ารัสเซียนั้นมีความเชื่อมั่นว่าปัญหาไต้หวันนั้นเป็นกิจการภายในของจีนและรัฐบาลจีนมีสิทธิทุกประการในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเซอร์เกย์ลาฟรอฟนั้นยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่าความขัดแย้งเหนือไต้หวันมักถูกนำมาหารือโดยแยกขาดจากความเป็นจริงและมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงเขากล่าวย้ำว่าบางประเทศแม้จะประกาศยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวแต่ในทางปฏิบัติกลับพยายามรักษาภาวะหยุดนิ่งซึ่งสะท้อนถึงความไม่เห็นด้วยกับหลักการรวมชาติของจีน นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียยังระบุว่าปัจจุบันไต้หวันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการป้องปรามทางยุทธศาสตร์ทางทหารต่อจีนโดยประเทศตะวันตกบางประเทศมุ่งหวังผลกำไรจากเงินทุนและเทคโนโลยีของไต้หวันรวมถึงการจำหน่ายอาวุธยุทโธปกรณ์ราคาแพงของสหรัฐให้แก่รัฐบาลไต้หวัน เซอร์เกย์ลารอฟนั้นสะท้อน ย้อนถึงสนธิสัญญาเพื่อนบ้านที่ดีและความร่วมมือที่เป็นมิตร ที่ลงนามระหว่างรัสเซียกับจีนเมื่อปี สองพันเอ็ด โดยระบุว่าหนึ่งในหลักการพื้นฐานก็คือว่าการสนับสนุนซึ่งกันและกันในการป้องกันความเป็นปึกแผ่นของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนถ้อยแถลงของเซอร์เกย์ลารอฟนั้นมีขึ้นกับช่วงเวลาเดียวที่รัสเซียเพิ่งย้ำการสนับสนุนต่อเวเนซุเอลาที่กำลังเผชิญกับการปิดล้อมทางทหารโดยสหรัฐในทะเลแคริบเบียนในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เน้นย้ำถึงความต้องการรวมชาติอย่างสันติมาโดยตลอดแต่ไม่เคยตัดทางเลือกในการใช้กำลังทหารหากมีความพยายามแบ่งแยกดินแดนจากทางด้านของไต้หวันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับไม่ว่าเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายเข้ามาแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและในทุกๆข่าวครับ